ในการใช้งาน Worksheet นะครับ เราควรเปลี่ยนชื่อ Worksheet ให้สัมพันธ์กับงาน หรือข้อมูลที่เราจะบันทึกลงใน Worksheet นะครับ โดยสามารถทำได้ดังนี้นะครับ วิธีที่ หนึ่ง ให้เลือกชีตที่ต้องการนะครับ ในตัวอย่างนะครับ ผมขอเลือกชีตหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกปุ่ม Format บนแท็บ Home ของ Ribbon นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง Rename Sheet นะครับ จะปรากฏไฮไลท์สีดำบนชื่อชีตนะครับ จากนั้นนะครับ ให้พิมพ์ชื่อชีตใหม่เข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมขอพิมพ์เป็นชื่อเดือนตัวย่อนะครับ เจ เอ เอ็น นะครับ จากนั้นนะครับ กดแป้นพิมพ์ Enter ครับ สำหรับวิธีที่สองนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ถนัดการใช้งานเมาส์ปุ่มขวาเป็นพิเศษนะครับ สามารถทำได้โดยการคลิกขวาที่ชีตที่ต้องการเปลี่ยนชื่อนะครับ ในที่นี้ผมขอคลิกที่ชีตสองนะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง Rename จะปรากฏไฮไลท์สีดำบนชื่อชีตเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับ พิมพ์ชื่อชีตใหม่เข้าไป ในที่นี้ผมพิมพ์เป็น เอ็ม เอ อาร์ เดือนมีนาคมนะครับ March จากนั้นกดแป้นพิมพ์ Enter ครับ